สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สำนักงานสหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้จำกัดค่ะ
วันนี้นะคะเราทั้งสองคนจะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับบ้านสหกรณ์หลังนี้ค่ะ
เมื่อเข้ามายังอาคารสำนักงานสหกรณ์ท่านจะพบกับบริเวณห้องโถงกลาง ซึ่งสหกรณ์จัดมุมกาแฟไว้บริการสมาชิกทุกท่าน สมาชิกสามารถเข้ามาพบปะพูดคุย หรือนั่งรอขณะติดต่อสหกรณ์ซึ่งบริเวณนี้เปรียบเสมือนบ้านที่ต้อนรับผู้มาเยือนอยู่เสมอค่ะ สหกรณ์เปิดให้บริการในวันทำการเวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ค่ะ
ภายในห้องบริการสมาชิกนะคะ จะประกอบด้วยเคาน์เตอร์ให้บริการจำนวน 3 เคาน์เตอร์ค่ะ เคาน์เตอร์แรก เคาน์เตอร์บริการรับฝาก ให้บริการรับฝากถอนเงินสดและเช็ค บริการรับฝากเหรียญ บริการรับชำระเงิน และทำบัตร ATM สหกรณ์ค่ะ เคาน์เตอร์บริการอื่น ๆ ให้บริการรับสมัครสมาชิก สมาชิกสมทบ การขอรับสวัสดิการต่างๆ และติดต่อสอบถามเรื่องอื่น ๆ ค่ะ
เคาน์เตอร์สินเชื่อให้บริการเงินกู้สามัญ เงินกู้พิเศษ สมาชิกสามารถยื่นได้ด้วยตัวเอง หรือส่งเอกสารทางไปรษณีย์ อนุมัติเงินกู้ 1 วันทำการ กู้เช้าได้บ่าย และนอกจากนี้ยังมีการกู้ผ่านระบบอัตโนมัติ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกมากขึ้น ได้แก่เงินกู้ฉุกเฉิน สมาชิกสามารถกู้ผ่านระบบโทรศัพท์อัตโนมัติ Co-op Phone หรือแอปพลิเคชัน Forest Co-op เงินกู้สามัญดิจิทัล สามารถกู้ผ่านแอปพลิเคชัน Forest Co-op ซึ่งการกู้ทั้งสองประเภทนี้ สมาชิกกรอกสัญญาคำขอกู้ และคำขอเปิดผ่านระบบเพียงครั้งเดียว สามารถกู้ได้ทุกที่ทุกเวลาตลอด 24 ชั่วโมง และถอนเงินกู้ผ่าน ATM สหกรณ์ค่ะ นับเป็นการบริการที่สะดวกง่ายและรวดเร็วมากๆค่ะ
ที่บริเวณชั้นหนึ่งนะคะ นอกจากจะมีห้องบริการสมาชิกแล้ว ก็ยังมีห้องสโมสรสมาชิกค่ะ เพื่อให้สมาชิกได้ใช้เป็นสถานที่ในการพบปะพูดคุย พักผ่อน หรือรับรองผู้มาติดต่อสหกรณ์ค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังเป็นห้องสำหรับผู้ตรวจสอบบัญชี ผู้ตรวจสอบกิจการ และผู้ตรวจสอบภายในเพื่อใช้ในการตรวจสอบเอกสารของสหกรณ์ค่ะ สหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้จำกัด มีห้องเซิร์ฟเวอร์อยู่ที่บริเวณชั้น 2 ของอาคารสำนักงานสหกรณ์ค่ะ ห้องนี้นะคะก็เป็นห้องที่มีความสำคัญค่ะ เพราะเป็นศูนย์กลางของระบบคอมพิวเตอร์ เซิร์ฟเวอร์ และสายสัญญาณต่างๆนะคะ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของระบบเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ และนอกจากห้องเซิร์ฟเวอร์ที่อาคารสำนักงานสหกรณ์แล้วนะคะ สหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้จำกัด ก็ยังมีการสำรองข้อมูลแบบออนไลน์ไปยังศูนย์ Data Center ที่ถนนพระราม 3 อีกด้วยค่ะ สำหรับชั้น 3 ของอาคารสำนักงานจะแบ่งเป็น 2 ส่วนค่ะ สำหรับส่วนแรกจะประกอบด้วยห้องประชุมย่อย ห้องกรรมการ ห้องผู้จัดการ และห้องประธานกรรมการค่ะ
ส่วนที่ 2 เป็นห้องปฏิบัติงานของฝ่ายจัดการ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น 2 ฝั่งค่ะ ฝั่งแรกประกอบไปด้วยฝ่ายการเงิน ฝ่ายบริหารงานทั่วไป และฝ่ายบัญชีและการลงทุนค่ะ และฝั่งที่ 2 ประกอบไปด้วยฝ่ายเงินกู้พิเศษ ฝ่ายสมาชิกสัมพันธ์และผลิตสื่อ ฝ่ายสวัสดิการ และฝ่ายบริหารลูกหนี้ค่ะ
สำหรับชั้นที่ 4 ของอาคารสำนักงานจะเป็นห้องประชุมจำนวน 2 ห้องค่ะ ห้องประชุม 2 เป็นห้องประชุมขนาดกลาง สามารถรองรับผู้เข้าร่วมประชุมได้จำนวน 44 คน ลักษณะโต๊ะเป็นแบบวงกลมค่ะ
และห้องประชุมถนอมเปรมรัศมี เป็นห้องประชุมขนาดใหญ่ สามารถรองรับผู้เข้าร่วมประชุมได้ถึง 350 คนค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือบ้านของมวลสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้จำกัดค่ะ
ที่เราอยู่กันอย่างประหยัดอดออม และเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน สวัสดีค่ะ